สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะฮะเราก็จะมาอธิบายในวิชา English นะครับที่เชอได้ให้ใบงานให้ไฟล์ใบงานไปแล้วนะครับ ใครที่ print out ออกมาแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะสามารถทำได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่มีก็นักเรียนก็ดูนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจกันมาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเวลาที่เด็กๆมาที่โรงเรียนแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะบันทึกจากที่เรียนได้ทำความเข้าใจไปแล้วนะครับ เอาละครับ ใบงานแรกนะครับในวิชา English นะครับ เขาบอกว่า read and answer the question please ให้อ่านเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็ตอบคำถามครับ เขาบอกว่า this is Nelly ครับ this is Nelly ก็คือ Nelly นะครับ แต่งชุดแบบนี้นะฮะ เป็นใครไม่ได้ครับนอกนั้นจะเป็นตำรวจครับโอ้ไม่ใช่ครับ ล้อเล่นนะฮะ เป็นพยาบาลนั่นเองครับ She is a nurse. She is tall and thin. เธอทำไมครับ สูงแล้วก็ผอมด้วย She work at the hospital ครับ เธอทำงานที่โรงพยาบาล She looks after sick people. She ทำไมครับ ดูแลนะครับ คนป่วยนั่นเองนะครับ after sick people นะครับเอ่อ She get up at six o'clock in the morning. เธอนะครับตื่นนอนในเวลาหกโมงเช้านะครับ She talks เอ่อ she takes a shower and puts on her clothes. เธอนะครับอาบน้ำนะครับ take a shower and put on her clothes ก็คือแต่งตัวครับ put on ตัวนี้นะฮะก็แปลว่าสวมใส่นะครับ put on ตัวนี้นะฮะแปลว่าสวมใส่ แล้วเด็กๆสามารถใช้ปากกานะครับ หรือว่าใช้ดินสอเขียนได้เลยนะครับคำไหนที่นักคิดว่าน่าสนใจนักเรียนก็สามารถที่จะบันทึกได้เลยนะครับ Then หลังจากนั้นครับ she eats breakfast at half past six แปลว่าอะไรครับ half past six แปลว่าอะไรฮะหกโมงครึ่งนะครับ half past six ก็คือเอ่อครึ่งชั่วโมง half นี่คือครึ่งหนึ่งนะครับ เลยหกโมงมาแล้วก็คือ half past six หกโมงครึ่ง At seven o'clock she drives her car to the hospital จากนั้นครับเจ็ดนาฬิกานะครับ ก็ทำไมครับ ขับรถไปที่โรงพยาบาล Nelly starts work at eight o'clock ทำเริ่มทำงานเวลาแปดโมงเช้า แสดงว่าบ้านกับที่ทำงานไม่ไกลกันนะครับ She cleans the room in the hospital ทำความสะอาดครับห้องที่อยู่ในโรงพยาบาลนะครับทำความสะอาดห้องห้องทำงาน Then หลังจากนั้น she helped the doctor ได้ช่วยเหลือคุณหมอครับ At twelve o'clock ในเวลา สิบสองนาฬิกา she has lunch เธอก็ทำไมครับ กินอาหารกลางวัน She goes home and she goes home at five o'clock แล้วก็กลับบ้านในเวลาห้าโมงเย็น At home ที่บ้าน She takes a shower อาบน้ำครับ And she cooks dinner แล้วก็ทำอาหารเย็น She has dinner at half past six แล้วก็รับประทานอาหารเย็นนะฮะ ตอนหกโมงเย็นเหมือนกันฮะ อันนี้คือ เอ เอ็ม ถูกไหมครับ นะครับ อันนี้ half past six คือหกโมงครึ่งนะฮะ แต่ว่าเป็น พี เอ็ม นี่นะ เพราะว่า in the evening ในตอนเย็นนะครับ Then จากนั้นนะครับ she watches ที วี ดูทีวีครับ at ten และในเวลา at ten o'clock ในเวลานะครับ สิบนาฬิกานะครับ she goes to bed ก็กลับนะครับ She goes to bed ขึ้นนอนนะฮะ มาดูทีละประโยคทีละคำเลยนะครับ เขาบอกอันแรกนะฮะ เอ่อ what's her name ง่ายๆครับ ถามอย่างไรตอบอย่างนั้นนะครับ What's her name ดูไปรูปประโยคคืออะไรครับ อันแรกคืออะไรฮะ What's her name นี่ครับ นี่คือคำตอบที่หนึ่งนะครับคำตอบที่หนึ่งตอบว่าอะไรครับ ก็คือ Her name is Nelly. Her name is Nelly จุด full stop ด้วย ข้อที่สอง What is she เธอเป็นใคร นี่ครับ อยู่ข้างบนนะฮะ ตัวที่สอง นี่ครับ She is a nurse ข้อที่สองนะครับ ตอบว่า she is a nurse ข้อที่สามบอกว่า Where does she work เขาทำงานที่ไหน เธอทำงานที่ไหน ที่ไหนครับ นี่ฮะ ถามอย่างไรตอบอย่างนั้นครับ ข้อที่สามเป็น she works at the hospital เราสามารถเอาประโยคนะครับ ด้านบนเนี่ยเอามาเขียนได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องใช้คำสรรพนามให้ให้ถูกต้องตามที่เขาถามด้วยนะครับ She work uh, she work at the hospital. Is she fat? เธออ้วนไหม ข้อที่สี่เธออ้วนไหมครับ ดูจากประโยคเป็นไงครับ ดูจากสภาพ เขาบอกว่าไงฮะ She tall and thin นะฮะ She tall and thin เป็นไงครับ อ้วนไหม ไม่อ้วนเลยครับ เพราะว่าทำไมครับ สูงแล้วก็ทำไมฮะ ผอมด้วย ตอบว่าอะไรครับ ถ้าถาม is ตอบ is ครับ ถาม is ตอบ is ตอบว่าไงครับ ตอบ no she isn't หรือ no she is not ก็ได้ No She is โอ้อันนี้ผิดนะฮะ No she is not หรือ she isn't ครับ isn't กันเนาะตัวย่อเนาะได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าทำไมฮะ เราอาจจะเติม ประโยคไปต่อท้ายก็ได้นะครับ เป็นอะไรฮะ เป็น she ให้มันแบบ อ๋อ เขาไม่ได้อ้วนหรอก แต่เขาทำไมครับ สูงแล้วก็ ผอม ข้อที่ห้านะครับ อันนี้ติดกันที่เอ็นติดกันนะครับ ติดกันนะฮะ ข้อที่ห้า Can she drive a car ขับรถได้ไหม ในประโยคมีไหมครับ ในประโยคบอกว่า นี่ฮะ She drive her car to the hospital เป็นคำตอบข้อที่ห้า เห็นไหมครับ เราก็ทำแบบนี้ไปเพื่อเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันมีคำตอบอยู่ด้านนี้นะครับ ถ้าเกิดให้นักเรียนได้ เอ่อชีตมาหรือว่าได้คำตอบเอ่อข้อสอบมาอย่างเงี้ยเราสามารถเขียนลงไปได้เลยนะครับ ตอบว่าอะไรครับ Yes ถาม can ตอบ can ครับ ตอบ yes she can นะครับ เอาประโยคนี้มาใส่ก็ได้ Yes she can she drive her car to the hospital เขียนยาวๆได้ เอาเขียนสั้นๆก็พอก็ได้นะครับ ข้อที่หกครับ Does she get up at six o'clock? Does she get up at six o'clock? เธอเห็นไหมตื่นนอนตอนหกโมงเช้าใช่ไหม มาดูเลยครับ เนี่ย she get up at six o'clock ถูกไหมฮะ In the morning she get up at six o'clock in the morning ข้อที่หก ข้อที่หกนะครับ ถูกไหมฮะ ถูกครับ ตอบถาม does ตอบ does ครับ แล้วก็ตอบได้เลยว่าอะไรครับ Yes she does. Yes she does. อ่าข้อที่เจ็ด Does she eat breakfast at seven o'clock? จุดจุดจุด Then she eats breakfast at half past six ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นตอบว่าอะไรฮะ ตอบว่า no she เลยครับ she does not not นะครับ หรือ ตอบว่าอะไรครับ No she does n apostrophe t she doesn't แล้วแต่ต่อแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ ข้อที่แปดครับ Does she cook dinner at the hospital? เธอเนี่ยนะครับ ทำอาหารเย็นที่โรงพยาบาลใช่ไหม ใช่ไหมครับ ตอบว่าไงลูก ใช่หรือไม่ใช่ ไม่ใช่ได้ไหมครับ เขาบอกว่าอะไรครับ เอ่อ she cook dinner at home เห็นไหม ที่บ้าน เป็นคำตอบนะที่คำตอบข้อที่แปด ตอนนี้ข้อที่แปดตอบอะไรครับ No she doesn't ถาม does ตอบ does ครับนักเรียน อย่าไปตอบอย่างอื่นนะฮะ ข้อที่เก้า Does she help the doctor เธอนะฮะทำงานเนี่ยช่วยคุณหมอใช่ไหม ข้อที่เก้าครับ ข้อที่เก้าอยู่ไหนนักเรียนเห็นยังครับ She help doctor ครับ นี่เห็นไหมฮะ ตัวนี้ นี่ย่อหน้าที่สามนะครับ ข้อที่เก้า She help the doctor นะครับ เพราะนั้นตอบว่าอะไรครับ ถ้าใช่ตอบ yes นะครับ Y E S yes she does ข้อที่สิบ Does she go to bed at night ตอนคืนเขานอนหรือเปล่า เออ คำตอบอยู่หน้านี้ไม่น่าถาม <coughs> เออไม่น่าถามครับ She go to bed ครับ at ten o'clock นะครับ at night ตอนคืนครับ ถูกต้องไหมฮะ ตอบใช่นะครับ Yes she does ข้อที่สิบครับ What time does she have lunch กี่โมงครับ เธอกินอาหารกลางวันตอนกี่โมง เจอยัง อันนี้ข้อที่สิบ She has lunch ครับ twelve o'clock ครับ At twelve o'clock she has lunch นี่ ข้อที่เป็นคำตอบนะฮะ She has lunch ข้อที่สิบเอ็ดนะครับ ตอนกี่โมงครับ ตอบว่า เราก็เอาคำนี้มาตอบนะครับ She has lunch นี่มันเป็นกริยาช่วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้คำว่า she has lunch เอามาตอบได้เลยครับ She has lunch at twelve o'clock จบ ข้อที่สิบสอง What time does she have dinner ก็ตอบมาเลยครับ She have dinner กี่โมงก็ว่าไปเนี่ยมาดูสิครับ ตอนเย็น ตอนเย็นนะครับจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดเนี่ย She has dinner at half past six in the evening. She has dinner at half past six in the evening เป็นคำตอบข้อที่สิบสองเราก็ตอบเลยครับ Has dinner at half past six หกโมงครึ่ง in the evening.
ข้อที่ สิบสาม What time does she go to bed? เธอไปขึ้นนอนนะครับ ไปเตียงนอนเนี่ยตอนกี่โมง นี่ครับ At ten o'clock she go to bed เป็นคำตอบสุดท้ายข้อที่ สิบสาม เราก็ตอบเลยครับ she เอาคำตอบมาตอบเลยนะฮะ ข้างบนนะฮะ เอาประโยคด้านบนมาตอบเลย she go to bed at ten o'clock เราจะใส่ at นง at night ก็ได้นะครับ เอาละครับ เอ่อ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ฮะ ใครเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูงานอื่นก่อนนะครับ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษเราค่อยๆดูทีละวิชานะครับ นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ